ผู้บัญชาการทหารบกปฏิบัติภารกิจในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ย้ำดำรงการใช้ทรัพยากรของกองทัพบกปกป้องประชาและดูแลสุขอนามัยของทหารใหม่ชุดครูฝึกและกำลังพลทุกนายตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและคณะได้ตรวจเยี่ยมฐานฝึกทหารใหม่และเยี่ยมชมหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2/2564 ของมณฑลทหารบกที่ 35 ค่ายพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์ภายใต้มาตรการป้องกันโควิดการจำกัดพื้นที่และไม่สัมผัสสิ่งแวดล้อมภายนอกแบบระบบปิดหรือ Bubble and Seal โดยกองทัพบกให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนและให้มีการกักตัว 7 วันก่อนการทำหน้าที่พร้อมด้วยการตรวจคัดกรองโควิด -19 แบบ ATK เพื่อสร้างความปลอดภัยตามระบบการจำกัดพื้นที่เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่มอบให้กรมยุทธศึกษาทหารบกเป็นผู้กำหนดมาตรการในการบริหารจัดการฝึกทหารใหม่ให้มีความปลอดภัยลดความเสี่ยงการแพร่กระจายเชื้อและเป็นไปตามที่สบค.กำหนด ซึ่งที่มณฑลทหารบกที่ 35 มีฐานใหม่ผลัดที่ 2/2564 เข้ารายงานตัวรับใช้ชาติจำนวน 181 นาย ทั้งนี้ทหารใหม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 พร้อมได้รับการตรวจประเมินทั้งสภาพร่างกายและจิตใจอย่างละเอียดจากโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักก่อนที่จะเข้าการฝึกตามหลักสูตร ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวมอบนโยบายย้ำให้ทางหน่วยดูแลสุขอนามัยของทหารใหม่ชุดครูฝึกและกำลังพลทุกนายตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ให้โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักทำการตรวจคัดกรองเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง พร้อมกล่าวขอบคุณน้องๆทหารใหม่ทุกนายที่เสียสละมารับใช้ชาติซึ่งทุกคนจะต้องปรับตัวค่อนข้างมากจากพลเรือนมาอยู่ในกฎระเบียบ ขอให้ทหารใหม่ทุกนายอดทนหากมีปัญหาอะไรให้บอกครูฝึกได้ตลอดเวลากองทัพบกพร้อมให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่